เอาล่ะนักเรียนทุกคนวางปากกานะคะแล้วก็เงยหน้าฟังครู เรื่องที่ครูจะพูดในวันนี้เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับอะไรที่แตกต่างไปสักหน่อยนะ เพตาจ๊ะ วางมือถือก่อนนะ หลักสูตรโมเดล Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต ตัวแรกเลยนะคะ S มีใครแปลได้บ้างคะ
S ย่อมาจาก sufficient นะครับผมรู้สึกเหมือนจะแปลว่าพอเพียงครับผม
T แปลว่า
Transparent แปลว่าความโปร่งใสหรือเปล่าคะ
โอ้น่ารักเลยนะคะ ส่วนข้อต่อไป R แปลว่า
Realize แปลว่าตื่นรู้หรือเปล่าครับ
ตื่นรู้เก่งมากเลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ O
Onward มุ่งไปข้างหน้าค่ะ
มุ่งไปข้างหน้าถูกต้องเลยค่ะ N
Knowledge ที่แปลว่าความรู้ใช่ไหมคะ
เก่งมากค่ะ ตัวสุดท้าย G
Generosity ที่แปลว่าความเอื้ออาทรครับ
ความเอื้ออาทรถูกต้องเลยค่ะ ทั้งหมดนี้รวมกันนะคะ Strong จิตพอเพียงต้านทุจริตไหนทุกคนพูดพร้อมกันทั้งห้องเลยค่ะ
Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต
อีกครั้งนึงค่ะ
Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต
ถูกต้องเลยนะคะ เก่งมากเลย เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ เพตาอย่าเพิ่งไปนะ ครูจะเตือนเธอเป็นครั้งสุดท้ายนะ ครูไม่มีทางเลือก นอกจากจะปรับให้เธอตก เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
ไปได้
What's wrong?
Miss B told me off. She said it's my last warning.
Oh, sorry P. You're so dreamy. He's coming. Girl.
Apa ni?
เฮ้ย อุ้ย เจ้าเป็นใครเนี่ยฮะ บังอาจเข้ามาโดยที่ข้ายังไม่เรียกเลย
ขอโทษค่ะ พอดีเห็นประตูไม่ได้ล็อก
ว่าแต่ อะไรพาเจ้ามาที่นี่
หนูมีเรื่องอยากจะปรึกษาแม่หมอค่ะ
เฮ้ย อุ้ย นี่ เจ้าไม่ได้มีปัญหากับครูใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูมีปัญหากับครูค่ะ
ไม่เจ้า ก็ต้องครูของเจ้าต้องออกจากที่นี่ไป ออกจากโรงเรียนนี้ไป ปกติข้าก็ไม่ได้ช่วยใครแบบนี้หรอกนะแต่ ถ้าเจ้ายินยอมแล้วก็ ข้าก็จะช่วย อืม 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 เชื่อฉัน เธอจะต้องโบยบินบินไปกับฉัน บินอย่างสวยงามบินอย่าง โอ้ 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 ชีวิตของเจ้า ชีวิตของเจ้า มันไม่ควรจะหยุดอยู่แค่นี้ บอก ความฝันคืออะไร
หนูฝันว่าหนูอยากจะเป็นนักร้องค่ะ
ไปตามความฝันของเจ้า ไปทำตามความฝันอันยิ่งใหญ่ของเจ้ามันจะสำเร็จสำเร็จสำเร็จอย่าอยู่กับที่
All right, everyone settle down. Get back to your seat. I've got some news. Teacher B quit to follow his dream and whatnot. So first off, I will be handing off your homework. All right, please give it to your friend.
เรื่องความรักใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรื่องความรักค่ะ
ไอ้นี่จะช่วยเจ้าได้ ถ้าเจ้า200อุปสรรคใหญ่มันจะแก้ได้ไหม ของดีมันอยู่นี่หมดแล้วใช่ไหม
แล้วค่ะ
อ่ะมือมา
We'll see what can I do for you.
Sir, there's something we want to talk to you about.
Fire away.
Recently, a few students are borrowing us money.
Are they not paying you back?
Have a มูเตลู jewelry like this.
Or maybe like something tangible?
Wait, this person is the medium, right? Isn't the medium supposed to be in some sort of when they are being processed? So can we just bring some fake mouse or fake cockroach to freak her out?
That is a brilliant idea.
This might actually work.
ว้ายไม่ตายแล้วนี่เราเป็นใคร เราไม่ได้นัดกับฉันนี่ เข้ามาได้ไง ฮะ
คือหนูมีเรื่องอยากปรึกษาแม่หมออะค่ะ พอดีเพื่อนหนูแนะนำมา
เอาละพร้อมนะ
ถูกถ่ายคลิปไว้หมดแล้วนะคะ
เลิกหลอกแล้วนะครับ มันจบแล้วครับแม่หมอ
หลอกอะไรอีเด็กบ้าดิไอ้ถ่ายคลิปฉันอีเด็กบ้าไอ้ออกมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไปคลิปมาอีเด็กบ้าใครอยู่หลังจับแล้วจับมันได้
ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
Good afternoon, everyone. As everyone may have heard, a few weeks ago, there was a spread of the jewelry trend. หลังจากที่ตำรวจสอบสวนและสืบสวนนะคะ กลายเป็นว่าเครื่องประดับของพวกเราเนี่ย มันไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรเลย แล้วก็หมอดูอะไรนั่นน่ะเขาก็ไม่ได้มีฤทธิ์อะไรเลย พวกเราทุกคนโดนหลอกนะคะ
I would also like to add that this thing It's not something to be ashamed of. These people prey on our vulnerability and our beliefs. And at times, it is good, right? You have something to believe in, you have something to feel safe with, but at times it can be dangerous, especially something like this. When you believe in something blindlessly, it can take you down the wrong path. But I have this group of students to thank. Our students who have the knowledge and realize the problem, realize that there is some kind of corruption scene that is going on. ดังนั้นแล้วครูสองคนอยากจะขอบคุณนักเรียน ทุกคนจริง ๆ ครับผม